Seemingly perfect harmony until one day a young man catches fire. This is Phoenix. To rise from the ashes เปิดไหมเนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วสวัสดีทุกคนครับไม่ไม่เสีอ๋อดีเลยใช่ไหมอ่าเสียงมันจะดีเลยสักหน่อยหนึ่งก็ภาพขึ้นหรือยังล่ะเนี่ยดีเลยนานอยู่นะช่างมันละกันอ่ะนี่ก็ o n e r Magic 6 Pro นะครับ Owner เครื่องแรกเลยซื้อที่ Banana Brand Booking ด้วยได้อ่าของแถมก็จะมี Wireless Charge อันนี้เป็นของ o n e r เองแถมให้แล้วก็จะมีของแถมส่วนเพิ่มที่มาจาก Banana ก็หูฟัง Bluetooth Power Bank แล้วก็ลำโพงซาบาอันนี้อ่ามุมกล้องมันแค่ไปเดี๋เปลี่ยนชึบนี่ลำโพงซาวบาตัวไปเลยอ,อันนี้กล่อง มีแปะที่เอาไปเทรดมานะครับก็เครื่องชำรุดเล็กน้อยเลยตีราคาเป็นอะไร <c oughs> ของแถมที่เหลือก็เก็บไปก่อนนะ <c oughs> อากลับมาที่มุมกล้องเดิมเราจะมา แกะกันอันนี้ที่ร้านเขาจำเป็นต้องแกะเพื่อ activate เครื่องให้ก่อนนะครับแกะไม่ได้ขอคัตเตอร์ก็เขาแกะเสร็จแล้วก็ให้เขาซีลคืนมาให้แต่เขาทำได้แค่นี้แหละครับ ก็ตัวเครื่องสวยอยู่วางไว้ถาดตัวเครื่องอเข็มจิ้มซิม มือด่วนเครสสาเครสเอาไว้ที่หลังด้วยกันไ,ได้หัวชาร์จหนึ่งร้อยวัตต์มาด้วยอันนี้ก็สายชาร์จ ทีนี้เจ้าตัวไวเลสชาร์จเนี่ยม,มันไม่ได้มีอะแดปเตอร์มาด้วยนะครับเราจะต้องใช้อะแดปเตอร์100วัตต์ตัวนี้คู่กันกับไอไวเลสชาร์จนี่เพื่อให้มันจ่ายไฟเต็มประสิทธิภาพก็ถือว่าน่าจะได้ก็คิดว่า ัยเลสชาร์จจะแบบครบเซตใช้ได้เลยะที่เดี๋ยเดี๋ยวเก็บไปก่อนตัวเครื่องนะครับก็สวยดีไม่มีอะไร ้าาเราดูอ่มันดูเหมือนจะติดฟิล์มเบี้ยวแต่ก็ดูเหมือนไม่เบี้ยวก็ก็คงไม่เบี้ยวแล้วกันเนาะง่ายดีดอ่าผมจะเซฟเป็นภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่า ปกติแล้วผมใช้เมนูอังกฤษเป็นหลักตั้งแต่สมัยใช้โนเกียแล้ว,แล,วแล้วก็ใช้ยาวมาเรื่อยจนถึงปัจจุบันข้างหลังจะมีเสียงลูกนะครับดีอยู่กันครบ Wi-Fi เดี๋ยวขอใส่รหัส Wi-Fi สักครู่ คือจะไม่ให้ Google มันดึงข้อมูลเดิมๆมาเลยขอใส่อีเมลก่อนนะครับ อ่ะกล้องหลุดลที่ระวางเจ้าอยู่ข้างหลังพี่เปนหนึ่งทางเราจะเป็พี่เราของน้องไปค่ะพอดีว่าผมใช้โทรศัพท์เครื่องเก่าเป็นกล้องเมื่อกี้มันเด้งให้แอคเซปต์แ i คทิวิตี้ก็เลยเด้ง อืมร mm ู hmm. đ đ mm ้แล้วดได้แล้วต้องเป็นแบบนี้คือเป็นแอสเซสเนยังไม่ต้องเซต ล็อกอินยังไม่มีออนเนอร์ไอดีก็ข้ามยังไงนะเนี่ยมีเะต้องการมีหรออันนี้สกีสกไปเลยแล้วกันคลิกล็อกอินแคนเซิล no are timing the เนซนเซอร์สแกนนิ้วเป็นแบบออปติคเข้าแสงสีแดงๆที่เราเจอกันตามพวกเทศาบาลอำเภออะไรประมาณนี้นะครับไม่ได้เป็นอัลตราโซนิก แล้วก็เสรอัพเฟซสแกน่าเดี๋ยวยยที่สแกนหน้าแล้ เปิดทั้งหมดไปเลยแล้วกันส่งข้อมูลกลับด้วยโลเคชัน n ม o เ a t i o เซ็นเตอร,โอรโ์โอเคอผอถนัดใช้เป็เอเคโอเคอเคโอเเพราะว่าเนี่ยอยคางเีอยงงอเคโอเคโเคโอเเอ โอเคเริ่ต้นเข้ามาถึงตรงนี้แล้วเร็วเนื้อพยังไม่มีอ่า1,2,3เป็นไงล่ะเไปล่ะอเูเปิพลย์หออกเตร์เบอร์ซิเคอริตี้แพด หนึ่งเจนนอวรี่อืมตอนนี้เราต้องใส่ซิมเพื่ออัปเดตด้วยใช่ไหมเนี่ยลองทำดูสิถ้าเราเช็คอัปเดตท,ทั้งอย่างนี้จะเจอไหมเนี่ย ้มก็น่าจะยาวยาเลยนะยนต์ทัเผูิงหย่อนทักเทคู่ยง,ยง,ยงก้อแล้วว่าที่รอเพสโตรลล์เตแล้วก็ต่อไปพี่ฝันล็อกไม่ให้หมุนจออยู่ตรงไหนเลยเนี่ย <S <S อานี่ไงเอาตทร,รเทตปิดดูกล้องสักหน่อยที่ร้านไม่ได้เทสกล้ T องมานะครับโอเคเปิดกล้องได้แล้ว ได้ b ิว u ี้ b ิวีเราออฟไปก่อนแล้วกันเนาะ,ะเลนส์ศูนย์จุดห้าใช้ได้เล,น,ล,สน,ลนส์นเนสน่เลนส์สองจุดห้า ขาบอกว่ามี OIS ไม่ใช่เหรอวะทำไมขครหยียแล้วไม่เห็นมันจะรู้สึกอ๋อกันสั่นแบบบางเบาบางเบากันสั่นแบบกันสั่นจริงๆนะครับไม่ใช่การเขย่า กันสั่นนะครับกันสั่นก็คือถ้ามือสั่นท <c oughs> ่ามือสั่น <c oughs> แต่ถ้ามือขยับเลยก็เอาไม่อยู่เหมือนกันโอ้โนี่แค่เปิดกล <c oughs> ้องแค่นี้เครื่องร้อนแล้วนะเนี่ย มันจะทนสภาพอากาศบ้านเราไหวจริงเหรอเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้มันเห็นแค่หน้าผากมันก็ปลดล็อกให้แล้วอะ มันโหมดโปรโมีโป,ปรโวิดีโอด้วย ถ้าไปลองอใ,ใช้กล้องพุวงนี้แล้วกันนะถ้าขยันเดี๋ยวอาจจะเามาแชร์ให้ดูกันแต่คิวดว่าคงไม่ขยันก็นี่เป็นอัลลูอีเครื่องแรกนะครับเป็นการตัดสินใจย้ายค่ายออกจากเทวมีหลังจากใช้มา10ปีพอดี ซึ่งช่วงหลังๆเียวมีอ่าไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนะครับนี่หลักฐานเ x ียวมี 11T Pro เนี่ยเมื่อกี้ผมใช้แอป Camo เพื่อใช้เจ้าตัวนี้เป็นกล้องเว็บแคมนะครับจบละ วันนี้คงเท่านี้แหละแกะกล่องเปิดเครื่องเฉยๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะไปใส่ซิมเซ็ตอะไรถ้ามีปัญหาอะไรผมจะแชร์เข้าไปในกลุ่มนะครับหรือถ้าประทับใจอะไรก็จะแชร์เหมือนกันขอบคุณทุกคนนะครับสวัสดีครับ